สวัสดีครับ ผมช่างเอ็กซ์ครับผมร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้ก็มาเปลี่ยนจอ iPhone สิบสามmini ครับของคุณลูกค้ามาคือจอแตกครับผมไม่เห็นภาพเลยนะครับผม ก็หล่นมาค่อนข้างเยอะครับ แล้วก็มองไม่เห็นภาพด้วยอันนี้ก็ เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยครับผมใช้งานได้ปกติเลยครับ ลูกค้าท่านใดมีปัญหาเรื่องจอแตกก็สามารถมาทางร้านตรวจเช็คเปลี่ยนรอรับกลับใช้ได้นะครับผมก็ ใช้ได้ปกติครับผม ร้าน Smile IT Service ก็มีทั้งหมด แปด สาขาครับผมมีสาขายูเนี่ยนมอลล์ลาดพร้าวนะครับผมเทอร์มินอลอโศกครับผมแล้วก็ เซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์เดอะมอลล์บางแคนะครับผมแล้วก็มีสาขาวัชรพลนะครับผมแล้วก็ ไอคิวบางนาครับลูกค้าท่านใด อยู่ใกล้สาขาไหนก็สามารถแวะใช้บริการได้ทุกสาขาผมวันนี้ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ก็เป็น iPhone 13mini ครับผมเปลี่ยนจอใหม่ใช้งานได้เลยครับตกกระแทกมาแรงครับผมมองไม่เห็นภาพเลยครับวันนี้ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยครับผมใช้งานได้ปกติ ก็ฝากเพจร้าน Smile IT Service ไว้ด้วยนะครับผมลูกค้าท่านใดมีปัญหาก็สามารถทักทาง Facebook Fanpage ได้ผมแล้วก็สอบถามมาทาง Line ได้นะครับผมก็ยินดีครับผมก็ร้าน Smile IT Service ก็ยินดีบริการครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมต่อวันนี้ผมช่างเอ็กซ์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ